วันนี้นะคะเราก็จะมารู้จัก วิธีทำก้นกระเป๋ากันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็ เป็น ก้นกระเป๋านะคะ เป็นก้นกระเป๋าที่ เป็นหนังนะคะ ก็เป็นสำเร็จรูปนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะมาสอน วิธีทำนะคะ เริ่มจากก้นกระเป๋าแบบนี้กันบ้างนะคะ เข็มที่แม่ใช้เข็มเบอร์5นะคะ นี่นะคะ เป็นเข็มเบอร์5แล้วก็ ไหมก็ใช้ไหมค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันนะคะ ด้านบนเนี้ยเป็นแบนๆนะคะ แบบเป็นเรียบๆเป็นด้านเรียบนะ แต่ด้านล่างจะเป็นด้านนูนก็คือตัวตั้งกระเป๋านั่นเอง เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มจากจุดมุมแรกนะ นี่นะคะ เราจะเริ่มอย่างนี้นะคะ ก็คือเราจะทิ้งปลายไหมไว้ค่อนข้างยาวนะคะ เราจะทิ้งปลายไหมไว้ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็ สอดปลายเข็มเขาเข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไหมมาเกี่ยว แบบนี้นะ นี่นะคะ อันนี้เป็นการเริ่มต้นนะคะ นี่นะคะ เป็นการเริ่มต้น อย่างนี้นะ แล้วก็ หนึ่งครั้งนะคะ จากนั้น หนึ่ง พันออกไปนะคะ แล้วก็ จากนั้นนะคะ เราลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดึงขึ้นมานะคะ ครั้งที่สองนะ นี่นะ แล้วก็พันไปไหมนะคะ เราก็จะถักเป็น อันนี้เลยนะคะ single crochet แบบนี้เลยนะคะ ลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะลงเขาสองครั้งแบบนี้ เห็นไหมคะ ตัดหนึ่งหลัก นี่นะคะ เราก็แต่ทำให้ดูอีกครั้งนึงนะคะ เราก็มาลงตรงนี้นะ นี่นะคะ เดินเข้าลงมา อันนี้ ครั้งที่หนึ่งแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะคะ เป็นครั้งที่สองเราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปนะคะ ตลอด ทั้งหมดเลยแบบนี้มาถึงตรงมุมนี้นะคะ เดี๋ยวถึงมุมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ ตรงนี้เราก็ทำหนึ่งช่องนี่นะคะหนึ่งช่องก็คือสองครั้ง นะคะ แบบนี้เลย ถ้า อันนี้มันเป็น ฐานกระเป๋าสำเร็จรูปนะคะ นี่นะ เราจะได้อย่างนี้ ค่ะ ก็ทำให้เขาแบบครบหมดนี้เลยนะ มาถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะ แค่ตรงนี้นะคะทำจากนี้มาถึงตรงนี้ เดี๋ยวเจอกันค่ะ นะคะ พอได้ทั้งแถวเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ตรงมุมที่เมย์บอกไว้นะคะว่าตรงนี้นะ ตอนแรกก็คือทำแค่2ใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้ ทั้งทุกมุมเลยนะ เราจะทำ3ครั้งนะคะ นี่คือครั้งที่3ก็เราก็จะลงเป็น3 single 3 single crochet นะคะ ในมุมนะคะ ทุกมุมเลย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็แต่ละมุมก็ดูนะคะว่าตามขนาดของตัวเองนะ และที่เหลือเราก็จะทำเป็น2 single crochet นะคะ จนจบเลยนะคะ ตรงนี้ก็ ทำประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะทำทั้งหมด4มุมนะคะ นี่นะคะ อันต่อมาเราก็ทำ single crochet ทั่วไปนะคะ ก็คือลอดห่วงธรรมดา2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ นี่นะคะ เราก็ทำวนไปเลยนะคะ เนี่ยค่อยๆทำไปเลยนะคะ แล้วก็นี่นะ เนี่ยก็ทำอันต่อมา ก็ทำเป็น single crochet นะคะ ก็ จะสามารถ ทำ ค่อยๆทำไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ทำวนไปลักษณะนี้เลยนะคะ ค่อยๆทำไปแบบนี้นะคะ ทำให้ถึงมุมนี้เลยนะคะ เนี่ยพอมาถึงมุมนะคะ เราจะทำ3 single crochet นะคะ ในหลักเดียวกันนะคะ ก็คือทำ3ลอด ถักธรรมดา3ครั้งนะคะ ลอดห่วงแบบนี้3ครั้ง นะ ในหลักเดียวกัน แล้วเราก็ทำวนไปเลยนะคะ เนี่ยเราจะทำแบบนี้ทั้งหมดตรงนี้เราก็จะได้ทั้งหมด4มุมนะคะ ค่ะ แล้วก็พอเราทำวนไปนะคะทำวนไปเรื่อยๆทั้งหมดครบ4มุมแล้วนะคะ นี่เลยให้ถึงตรงนี้เลยนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันนี่นะคะ เราทำครบแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาทำจุดสุดท้ายก็คือตรงนี้เราขึ้นโซ่2ไว้ใช่ไหมคะเราทำไว้แค่2หลักใช่ไหมคะ เราก็จะทำหลักที่3ก็คือลงเขาเลยนะคะ เราก็ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว พอเราได้อย่างนี้แล้วนะ เราจะ ขึ้นแถวใหม่นะคะ ทีนี้ตรงนี้เป็นก้นกระเป๋าเราจะต้องทำให้เขาสวยๆใช่ไหมคะ เรา ทำแบบนี้เลยนะคะ เอาเข็มย้อนกลับมา นะคะ แล้วก็ เกี่ยวไหมเขา แล้วก็ดึงออกไปนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะขึ้นโซ่ได้เรียบร้อยแล้ว นี้เลยตรงนี้เขาก็จะเป็นแนวแบบไม่ได้เป็นแนวต่อเห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นแนวสวยๆทีนี้จากนี้นะคะ เราก็มาพลิกด้าน โดยที่นี่นะคะ เราจะ ทำ single crochet ไปนะคะโดยเข้าตรงนี้นะคะ เข้าช่องนี้นะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะเข้าตรงนี้นะคะ ขึ้นนะคะแบบนี้ นี่นะ เห็นไหมคะที่เป็นตรงนี้ด้านหลังนี้นะคะ นี่นะ เราก็ถัก single crochet ไปนะคะทุกหลักเลย แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ นี่นะเขาจะเป็นรอยแบบนี้ ทำไปสักพักหนึ่งเราจะเห็นชัดนะคะ นี่นะคะเราก็ ทำด้านหลังเขานะคะนี่นะคะ ด้านหลังอันเดียวแบบนี้ นี่นะคะ นะคะเราก็จะขึ้นลักษณะนี้ ค่ะเราก็ทำไปนะคะ ตลอดวนรอบเลยนะ แล้วพอวนรอบแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะนี่นะเดี๋ยวเจอกันค่ะ นี่นะคะพอเราทำก็จะได้ลักษณะนี้นะ นี่นะ เขาก็จะเป็นเปียคู่แบบนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้นะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือตรงนี้เราก็ นี่นะคะพอจบ อันนี้จะจบรอบนะคะเราจะให้เขามาอยู่ตรงนี้นะ เราก็ นี่เลย เข้าตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ ดึงเขาขึ้นมา นี่แล้วเราก็ขึ้นโซ่นะคะ นี่นะคะ ด้านข้างนี้เขาจะขึ้นโซ่แบบนี้ได้เลย จากนั้นนะคะเราขึ้นโซ่นะคะ2 3แบบนี้นะ พันหัวเข็มลงไปนะคะพันหัวเข็ม ลงหลักนี้เลยนะคะมุมเลยนะคะลงหลักเดิมนะ นี่นะคะ พันหัวเข็มนะคะ2ครั้งนะอันนี้พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ลงหลักเดิม แล้วก็ถอดออกทีละ2ห่วงนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ ถอดออก นะคะ ครั้งที่2หลักเดิมนะคะ อันนี้ครั้งที่สองหลักเดิม แบบนี้นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ ถอดออกนะคะ ต่อมานะคะครั้งที่สาม นี่นะคะ ครั้งที่สามนะคะ พันหัวเข็มนะคะ สองครั้ง ลงหลักเดิมนะคะ นี่นะคะ ถอดออกทีละสองห่วงนะคะ แบบนี้นะคะ นะคะครั้งที่สี่ ลงนะคะ แบบนี้นะถอดออกทีละสองนะคะ สองค่ะอย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะ สอดเข็มเขาเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วเกี่ยวไหมเขาเข้ามา แล้วดึงเขาออก ดึงเขาออกมาเราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ลงหลักถัดมานะคะ นี่นะคะ ครั้งที่สอง นี่นะคะ ถอดทีละสองครั้งนะคะ แบบนี้ ครั้งที่สาม ในหลักถัดมาเลยนะคะนี่นะคะ ครั้งที่สามนะคะ ถอดออกนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ ทีนี้ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ แบบนี้ ลงหลักถัดมานะคะ แบบนี้นะคะ ถอดสองห่วง แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ พันสองครั้งนะคะ ลง แบบนี้นะคะ นี่ครั้งที่สองแล้วนะ ต่อไปเป็นครั้งที่สามนะคะสองครั้งนะคะ แบบนี้นะคะ ครั้งที่สี่ค่ะ สองครั้งนะคะ ทีละสองห่วงนะคะถอดออก ครั้งที่ห้านะคะ แบบนี้นะคะ ถอดออกทีละ2ห่วงนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้ เราจะได้แบบนี้แล้วนะคะ 1 2 3 4 5นะคะ เราสอดเข็มเขาเข้าไปตรงหลักแรกนะคะ แบบนี้นะ ดึงออกค่ะ แบบนี้นะ นี่นะ เห็นไหมคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มนะคะ ลงมาหลักถัดมา1ครั้งนะคะ พันหัวเข็มครั้งเดียวนะ นี่นะคะ ตั้งแต่ตรงนี้ไปนะคะ เราจะทำซ้ำเหมือนกันเลยทั้งหมด ทั้งรอบเลยนะคะ ทำเหมือนกันทั้งรอบเลยนะ นี่นะคะ 2 แบบนี้นะคะ เราจะทำเหมือนกันทั้งรอบนะคะ นี่นะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งรอบ จะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ พันหัวเข็มนะคะ2ครั้ง แบบนี้นะคะ ลงหลักถัดมานะคะ ลงหลักถัดมาแบบนี้ ขึ้น ถอด ถอด นี่นะคะ 1นะ ครั้งที่2นะคะ นี่นะคะ ถอด ครั้งที่3นะคะ ครั้งที่4นะคะ นี่นะคะ ครั้งที่5ค่ะ เราจะทำแบบนี้วนไปทั้งรอบเลยนะคะ นี่นะ พอเราได้5แล้วนะคะ 1 2 3 4 5 เราก็สอดเข็มตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ เกี่ยวไหมเขาไปนะคะ ถอดออกเลยนะ นี่นะคะ เกี่ยวไหมเขาออกเลยนะคะแล้วก็ นี่นะคะ ทำวนเหมือนเดิมเลยนะคะเราก็ทำพันหัวเข็ม1ครั้ง3หลัก นี่นะคะเราก็ทำวนมาทั้งรอบเลย เดี๋ยวมาถึงตรงนี้เรามาเจอกันนะคะมาเจอกันค่ะ นี่นะคะเราทำมาสักพักหนึ่งเราก็จะได้ลักษณะนี้นะ นี่นะเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ นี่นะคะ ทำให้ครบรอบนะคะเดี๋ยวครบรอบแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน เทิร์นง่ายๆนะคะเราก็ถักวนไปให้ครบรอบนะคะเดี๋ยวตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะ แล้วเจอกันค่ะ นี่นะคะพอเราทำครบรอบเราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทำครบรอบแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะ ทีนี้เราก็มาจบรอบเขาด้วย พันหัวเข็ม3ครั้งนะคะนี่นะ นี่นะคะ2แล้วก็3นะคะ อันนี้ครบรอบแล้วนะ จากนั้นนะคะ นี่นะ จากนั้นนะเรามาดูนะคะ นี่นะคะเราก็มาดูนะเราจะสอดไหมเขาตรงกลางเลยนะคะ ตรงกลาง และถอดเขาออกเลยนี่นะคะ จากนั้นนะคะตรงนี้เราจะนับ1นะคะ1 2และ3แบบนี้นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งมาลง หลักที่1นี้เลยนะคะหลักนี้หลักที่1นี้นะคะ แบบนี้นะ ก็จะได้ นี่นะคะ ลงไปเลยนะคะ ก็ถอดทีละ2ห่วงเหมือนเดิมเลยนะคะ แบบนี้เลย ทีนี้ตรงนี้นะคะหลักที่2พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะเหมือนที่เราทำตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เราจะพันหัวเข็ม2ครั้ง5หลักทำเป็นเม็ดข้าวโพดอีก แถวที่2ไปนะคะอย่างนี้นะ1นะคะ ครั้งที่2แบบนี้นะคะ ครั้งที่3แบบนี้นะคะ ครั้งที่4แล้วก็ครั้งที่5แบบนี้นะคะ ก็คือจะทำเม็ดข้าวโพดในหลักที่2เลยนะคะ หลักที่2แล้วก็เป็นแถวที่2ด้วยนะคะ นี่นะคะตรงนี้เราก็ทำเม็ดข้าวโพดนะคะ นับนะคะเหมือนเดิมนะ1 2 3 4 5นี่นะคะ นี่นะ แล้วก็ ถอดเขาออก แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะโซ่หนึ่ง ตรงนี้ทำเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ พันหัวเข็มลงนะคะ หลักที่หนึ่ง พอครั้งที่สองนะคะทุกแถวเราจะทำแบบนี้เลยนะคะ หลักที่สองเราจะมาลงนี่นะคะ กึ่งกลางนะคะกึ่งกลางน้องเขาเลย นี่นะคะกึ่งกลาง เม็ดข้าวโพดเลยนะคะ นี่นะกึ่งกลางเลยนะคะ อันนี้ลง แล้วก็ถอดออก ตั้งแต่ตรงนี้ไปคือทำเหมือนกันหมดทุกแถวเลยนะคะทำเหมือนกันเลยนะ อันนี้คือหลักที่สามนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้เหมือนแถวแรกแล้วใช่ไหม ต่อไป พันหัวเข็มสองครั้งนะคะในหลักที่ห้า แบบนี้นะคะหรือ หลักตรงกลางนะคะหลักที่สองนั่นเองนี่นะคะ นี่นะ แล้วเราก็ถอดออก พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ แบบนี้นะ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม สองครั้งนะคะ ครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะคะ นี่นะคะเราก็ทำวนไปแบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะก็อันนี้ก็เป็นลายที่แบบว่า <laughs> นิยมเห็นนิยมกันอยู่นะคะก็ค่อยๆทำนะคะเนี่ยทำไปเลยอันนี้ให้ดูด้านหน้าก่อนนะคะแล้วเราก็เนี่ยนะคะเราทำวนครบรอบให้ครบรอบไปนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจออีกทีนึงคือตอนจบรอบที่2น่าจะโอเคแล้วเนาะ นี่นะคะ ลักษณะเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ
นี่นะคะพอมาถึงตรงนี้นะอันนี้คือ จะให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะไปต่อไม่ได้นะคะ นี่นะคะนี่คือแถวที่2นะ เราก็จะจบด้วย พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แบบนี้ อันนี้คือจบนะตรงนี้เราก็จะมี2ห่วงใช่ไหมคะทีนี้ตรงนี้จะเป็นห่วงกลางนะ เราก็จบรอบเขา นะคะเราก็จบรอบเขาได้เลย นี่คือจบรอบแล้วนะคะรอบที่2นี่นะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะขึ้นแถวที่3เราก็ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะคะ ขึ้นด้วยโซ่3แล้วพันหัวเข็ม มา1ครั้งนะคะ1ครั้งนะ ลง เพราะตรงนี้เป็นหลักกลางหลักกลางอยู่แล้วใช่ไหม เราก็ลงเขาได้เลยนะคะ ลงเขากลางหลักได้เลย นี่นะคะ1นี่นะ แล้วก็2 แบบนี้นะคะ 3 4 5เราก็ดึงออก ตรงนี้หลักแรกนี่เราไม่นับนะคะ เราก็จะนับ 1 2 3 4 แล้วก็มา สอดเขาหลักนี้นะ จากนั้นก็ รวบ ออกเลย แบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่หนึ่งและพันหัวเข็ม หลักที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือหลักที่หนึ่ง เราก็ลงเลยนะคะ เราก็ลงหลักที่หนึ่งมาเลยนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ แล้วเราก็มาลงหลักที่สองนะคะ นี่นะคะหลักที่สอง แบบนี้นะ และหลักที่สาม เขาก็จะเข้าพร็อพพอดีนะคะนี่นะ นี่เราขึ้นแถวที่สามแล้วนะเห็นไหมคะ ทีนี้ตรงนี้พอถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะสามารถทำ พอถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะสามารถทำต่อเข้ามาได้เลยนะคะก็คือพันหัวเข็มสองครั้งแบบนี้นะ ลงมานะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือทำห่วงต่อไปได้ทำ เม็ดข้าวโพดต่อไปได้เลยนะคะนี่นะ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ เราก็ทำให้ครบ5หลัก แบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นนะคะ1 2 3 4 5เราก็สอดเขาเข้ามา แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วเราก็ทำวนลูปเหมือนเดิม นะคะก็คือทำวนไปรอบๆนี้แบบเดิม นะคะ ก็เดี๋ยวความ ต้องการใบใหญ่เท่าไหร่ก็ขยายทำสูงขึ้นมาได้เลยนะคะ เราก็ทำลักษณะนี้นะคะวนรอบรอบๆเขาเลยนะคะ จะวนกี่รอบก็ได้นะคะตามที่เราต้องการนะ นี่นะคะก็ทำวนไปได้เลย เดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่ทำตอนแรกก็จะดูตอนใกล้ๆจะจบเลยนะคะพอดีนึกขึ้นได้ว่าตรงนี้อาจจะทำกันยังไม่ได้เนาะก็เลยเอามาให้ดูกันนะคะที่ เราใกล้จะจบใบนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงนะ เราเจอกันค่ะ
นี่นะคะ เมื่อได้ 13 รอบเราจะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลย ก็นี่นะคะ เวลานับก็ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 นี่นะคะ ประมาณนี้นะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะสอนทำเป็นสายกระเป๋านะคะ วันนี้ก็คือจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะ แล้วเจอกันค่ะ